ค่ะ เรื่องการปรับครม
ครับ
ค่ะ ล่าสุดก็พอมีโผลงมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามคาดหมายแต่ว่าที่เหนือความคาดหมายคือเรื่องของการลาออกของ
ครับ ครับ ครับ
คุณปานปรีอะค่ะ
ครับ ก็เรื่องของโผก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าพร้อมแล้วก็จะ ต้องเรื่องเรื่องมีค่าของเรื่องของขั้นตอนที่ต้องได้รับการนะครับโปรดเกล้าลงมา ก็บางทีท่านท่านผู้สื่อข่าวถามมาก็อาจจะไม่ เหมาะสมที่ผมจะพูดก่อนที่มีการโปรดเกล้าลงมานะครับ ก็ขอให้เข้าใจด้วยตรงนี้ นะครับ ส่วนเรื่องของคุณปานปรีก็ ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของท่านนะครับ ก็ก็ท่านมาหลายสิบปี นะครับ ลูกก็เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็จริงๆแล้วส่วนตัวก็รักชอบกันดีนะครับ ก็ก็เคารพในการตัดสินใจของท่านครับ
แต่เห็นว่าหนังสือเนี้ยส่งมาทางสื่อก่อนที่จะส่งหนังสือถึงนายกหรือเปล่าคะ
ก็ตามที่ตามที่ได้ยินก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ครับ
แสดงถึงความไม่พอใจหรือเปล่าคะสำหรับ คุณปานปรีในการลาออก
ผมผมถือผมพูดในในแง่ขององค์รวมมากกว่านะครับ ในการที่มีการปรับเปลี่ยน หน้าที่หรือคณะรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าก็ ก็ก็คงมีคนที่พอใจไม่พอใจสมหวัง ไม่สมหวังนะครับก็
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ผมอยากจะโฟกัสในสิ่งที่ เรามีความสัมพันธ์กันที่ดีมาด้วยเวลา เจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมาดีกว่านะครับ ในเรื่องที่ท่านทำ มาเราเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ นะครับ ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีคนใหม่ที่จะมาเข้าทำหน้าที่แทนก็จะสานต่อในเรื่องดีๆเหล่านี้นะครับ
แล้วก่อนที่จะปรับเนี่ยค่ะได้มีการพูดคุยได้บอกกล่าวก่อนไหมแล้วก็หลังจากที่คุณปานปรียื่นหนังสือลาออกได้ท่านนายกได้มีการพูดคุยกับคุณปานปรีไหมคะ
ครับคำคำถามสุดท้ายก่อนแล้วกันว่าได้มีการพูดคุยกันบ้างก็มีการส่ง message นะครับ ผมส่ง message ไปหาท่าน ในกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศ ผมก็บอกว่าผมขอโทษถ้าเกิดผมทำให้พี่ ไม่สบายใจเรื่องอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่ช่วยงานกันมานะครับ แล้วก็ เรื่องของ ที่บอกบอกว่า คำถามแรกคืออะไรนะ
ก่อนก่อนหน้านี้ได้แจ้งก่อนไหมคะ
ได้แจ้งก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อได้วันอย่างที่ผมเรียนครับเมื่อวันศุกร์ได้มีการได้มีการเชิญ หลายๆท่านมาพูดคุยกันนะครับ ท่านท่านท่านรองท่านท่านรัฐมนตรีต่างประเทศปานปรีก็เป็นหนึ่งในหลายๆท่านที่เรียกเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ผมเชื่อว่า วันนั้นก็เป็นเรื่องของการสนทนาระหว่างบุคคลสองคนแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าผมผม มั่นใจว่าผมพูดอะไรไป นะครับแล้วผมเชื่อว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีผมมีความชัดเจน นะครับ ในเรื่องของการที่ผมบอกกล่าวอะไรไปนะครับ
ค่ะท่านนายกคะถ้าโฟกัสไปข้างหน้าก็คือจะหาบุคคล มาแทนโดยเร็วไหมคะหรืออะไรยังไง
ใช่ครับ ก็ต้องมีการทูลเกล้า รายชื่อใหม่นะครับ
ค่ะระหว่างนี้ท่านนายกจะ ดูแลไป เองชั่วคราวอะไรก่อนที่จะมี
ตอนนี้ตามประกาศเก่าของคณะรัฐมนตรีท่านเป็นท่านรองนายกภูมิธรรมท่านเป็นคนดูแลไปนะครับ ครับ
แล้วตอนนี้ได้มองหาคนใหม่หรือยังคะสำหรับที่จะมาดำรงตำแหน่ง
มองแล้วครับมองแต่เมื่อคืนแล้วครับใช่ครับ
คือเปิดเผยได้ไหม
ได้ทาบทาม
ยังไม่ได้ครับเพราะว่ายังต้องมีการผ่าน ต้องมีการผ่านคณะกรรมการคัดกรองหรืออะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่อยากไม่อยากจะให้ บอกไปแล้วนี่มีความสมหวังผิดหวังอีกนะครับก็ต้องเคารพในแง่ของกระบวนการขั้นตอนต่างๆที่ที่ที่มีมานะครับก็ยืนยันนะครับว่า จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าคงต้องมีคนไม่ใช่แค่ท่านท่านรัฐมนตรีปานปรีท่านเดียวนะครับก็คงมีหลายท่าน ที่จะมีสมหวังแล้วก็แล้วก็อาจจะไม่พอใจนะครับแต่ก็ยืนยันว่าผม รับผิดชอบแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับ
ที่ดูไว้นี่เป็น
ที่มองไว้เป็นคนในหรือคนนอกคะ
คนในพรรคหรือว่าคนบุคคลภายนอกการเมืองเลยคะ
พูดลำบากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วท่านเองท่านก็อยู่ในแวดวงของการทูตมานะครับแวดวงการเมืองมาก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานข้างหลัง ของของของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ จิตวิญญาณกันแน่นอนครับเป็นเป็นยึดโยงกับพี่น้องประชาชนครับ
ท่านนายกคะเอ่อท่านปานปรีให้เหตุผลในลักษณะที่ว่าบอกว่าการที่ต้องดำรงตำแหน่งรองนายกด้วยอะค่ะเพราะว่ามันสำคัญต่อการเจรจา
ก็มีเหตุมีผลนะครับแต่ว่าทุกๆกระทรวงเองก็อยากที่จะต้องมีการควบด้วยกับตำแหน่งรองนายกหรือเปล่า นะครับอย่างอย่างตำแหน่งหลายๆตำแหน่งก็ต้องมีการก็ต้องเป็นการประสานงานกันหลายๆหน่วยงานทบวงกรมทั้งหลาย นะครับถ้าเกิดอย่างนั้นก็ปัจจุบันนี้ผมเชื่อเราเราก็มีรองนายกหลายท่านแล้วแล้วหกท่านแล้วใช่ไหมครับก็ ผมเชื่อว่าก็เพียงพอแล้วมีกี่กระทรวงล่ะใช่ไหมครับถ้าเกิดทุกๆกระทรวงต้องมีต้องเจ้ากระทรวงต้องควบรองนายกด้วยก็คงก็คงเป็นไปไม่ได้ นะครับในแต่ละรัฐบาลก็อย่างที่ท่านพูดแหละผมก็ไม่อยากที่จะมา นั่งอธิบายอะไรมากมายเพราะแต่ละแต่แต่ละรัฐบาลเองก็มีทั้งรองนายกควบรัฐมนตรีต่างประเทศหรือบางรัฐบาลก็ไม่มีรองนายก ควบรัฐมนตรีต่างประเทศเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าผมก็ ใช้คำว่าอำนวยความสะดวกหรือว่า มีการช่วยเหลือในการผลักดันเรื่องต่างๆที่ถ้าเกิดต้องมีการทำงานข้ามกระทรวง นะครับอย่างเช่นวีซ่าฟรีเอ่ยอะไรเอ่ยหรือจะหรือก็เราก็ต้องมีการทำงานข้ามกระทรวงไปถึงกระทรวงมหาดไทยฝ่ายความมั่นคงด้วย เหมือนกัน นะครับเรื่องของการที่เราต้องทำ เอฟ ที เอ ก็มีกระทรวงพาณิชย์ด้วยเหมือนกันนะครับมีผู้แทนการค้าไทยด้วยเหมือนกัน ครับผมเชื่อว่าเราทำงานเป็นทีมได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ความจำเป็นใช้คำว่าจำเป็นดีกว่าที่ต้องมีการควบเนี่ยผมถือว่าก็ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกครับ หลายๆเรื่อง มุมมองของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับเราเองเราก็มีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไป นะครับแต่ผมว่าเรา ยึดโยงกับเรื่องของความเป็นมิตรดีกว่า นะครับแล้วก็เราก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิด อย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าเกิดผมทำอะไรไม่พอใจผมก็ขอโทษท่านไปแล้ว นะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องการเห็นต่าง นะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ผมก็รับผิดชอบแล้วก็จะพยายาม ดำเนินการต่อไปนะครับ ด้วยเอาจุดมุ่งหมายของประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งนะครับ
รู้สึกเสียดายบทบาทของคุณพันปีไหมคะ เพราะว่าบทบาทการทำหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศของคุณพันปีถูกชม ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเอง หรือว่าแม้แต่ฝ่ายค้านก็ยังชื่นชมบทบาท
ผมเชื่อว่าตรงนี้ที่ผมเสียดายทุกคนนะครับที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าใน บริบทของการเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับในในทุกๆช่วงเวลาของการที่เราบริหารประเทศเนี่ยมันก็มีความจำเป็น หรือว่ามีความ ต้องการของการแก้ไขปัญหาโดยต้องมีการเปลี่ยนบุคลากรนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารอย่างเดียวฝ่ายนิติบัญญัติเองเราก็ต้องมีการปรับเพื่อให้บุคคลที่เหมาะสมหรือมีความชำนาญ มากกว่าในด้านนั้นๆเข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้หมายความว่าท่านที่ถูกปรับออกไปไม่มีความสามารถในการบริหารนะครับแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกครับรัฐบาลมีอายุสี่ปีนะครับแล้วในอดีตเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ท่านออกไปแล้วท่านจะไม่กลับมาอีก นะครับแล้วก็มีหลายๆเคสที่ออกไปแล้วก็กลับมาอีก นะ
คือก่อนหน้าก่อนหน้านี้ท่านนายกพูดตลอดว่าถ้าปรับเนี่ยจะไม่มีการปิดฝาปิดตัวครั้งนี้ท่านนายกมั่นใจใช่ไหมคะที่จะไม่ปิดฝาปิดตัว
มั่นใจครับแต่ว่าแน่นอนครับมุมมองของแต่ละคนก็มีความเห็นหรือมีความเข้าใจ ในบุคคลนั้นๆที่ทำมาทำงานเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าผมมั่นใจครับว่า บุคคลที่ ดึงเข้ามาทำงานนี่ก็เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ ตรงตรงตามกระทรวงทุกอย่างนะครับ
ได้มีการเตรียมตำแหน่งปลอบใจรัฐมนตรีบางท่านที่ต้องออกไปทั้งที่เสียดายในคุณสมบัติมีการเตรียมงานอื่นไว้รองรับ
ก็มีการเตรียมงานครับก็เดี๋ยวก็ต้องคุยกันภายในพรรคนะครับก็มีการ ผมไม่มีเป็นความขัดแย้งส่วนตัวของรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่ง นะครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าคงมีคนผิดหวังแล้วก็สมหวังอย่างที่ผมบอกก็เป็นหน้าที่ผมที่ผมจะต้อง บริหาร เรื่องของความคาดหวังเรื่องของหน้าที่ใหม่ๆควบคู่ไปกับท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยเหมือนกัน นะครับ
ได้คุยกับทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งไหมคะว่าอาจจะเกิดแรงกระเพื่อมบ้าง
ได้มีการคุยกันตลอดครับได้มีการคุยตลอดวันหนึ่งก็สองสามหนก็มีครับในช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีครับมีการ รับฟังข้อคิดเห็นจากทุกๆฝ่ายนะครับ
อีกท่านหนึ่งที่แบบดูเหมือนว่าในโซเชียลจะมีการพูดถึงก็คือหมอชลน่านนะคะเพราะว่าตอนเลือกตั้งเนี่ยหมอชลน่านถือว่ารวมถึงการตั้งรัฐบาลเขาเป็นเหมือนเป็นผู้นำในการเดินหน้า
ไม่ใช่แค่คุณหมอชลน่านอย่างเดียวนะครับท่าน รัฐมนตรีช่วยชัยยาท่านรัฐมนตรีพวงเพชรเองก็เป็นบุคคลที่ ยืนเคียงเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาระหว่างในช่วงของการเลือกตั้งนะครับผมก็เคยพูดว่าพี่หมอชลน่านเองก็เป็นคนที่ช่วยติวเวลาผมจะออกลงลงพื้นที่หรือว่าวิธีการปราศัยต่างๆนะครับเราก็ต่อสู้ด้วยกันมาแต่ยังแต่แต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้มีการขัดแย้งอะไร นะครับแต่ก็เข้าใจว่าท่านคงมีความผิดหวังแต่ว่าเดี๋ยวก็มีการพูดคุยกันก็คงก็หวังว่าทุกอย่างก็จะเดินไปข้างหน้าได้นะครับ
สิ่งแรกที่ท่านนายกจะพูดกับคณะรัฐมนตรีที่มีการปรับแล้วเนี่ยเจอกันครั้งแรกในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะพูดอะไรคะ
ผมมีสองขั้นตอนนะครับผมคงพูดเป็นการส่วนตัวก่อน นะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยเราผมมีความคาดหวังอย่างไร นะครับแล้วก็เรื่องของ ที่เรารู้จักกันมาบางคนมีการทำงานกันมาแล้วแน่นอนต้องมี จุดแข็งนะครับจุดแข็งนั่นคืออะไรแล้วก็จุดที่ต้องปรับปรุงคืออะไรแล้วในทางเดียวกันผมก็จะฝังด้วยเหมือนกันว่าที่ท่านทำงานมากับผมแล้วอาจจะถูกเปลี่ยนกระทรวงหรือว่า เข้ามาใหม่เนี่ยท่านมองเห็นว่าผมมีความบกพร่องตรงเรื่องไหนแล้วก็ผมก็จะนำไปพิจารณาในการที่จะมีการแก้ไข แล้วก็ปรับปรุงนะครับการสื่อสารเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของสองทางนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากกว่า ในแง่ของเอ่อการพูดคุยเจรจากับทางรัฐมนตรีที่เข้ามาใหม่ส่วนในองค์รวมที่เราพูดกันในวันที่จะมีประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไปก็แน่นอนครับก็ต้องพูดถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ แล้วก็เรื่องของการประสานงานระหว่างกระทรวงก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะปัจจุบันนี้ในการทำงานเนี่ยก็ เราก็ทราบกันดีอยู่ว่าไม่ใช่กระทรวงไหนแล้วทำงานด้วยคนเดียว บางเรื่องก็ต้องอาศัย หลายๆกระทรวงที่ให้ความร่วมมือในการผลักดันข้อกฎหมายหรือในแง่ของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับในการผลักดันนโยบายหลักของรัฐบาลนะครับ
อยากให้ท่านนายกพูดสั้นๆก็ได้จุดแข็งคืออะไรจุดอ่อนคืออะไรที่ผ่านมาของรัฐบาล
โอ้ยผมว่าผมว่าอันนี้เรื่องเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับผมเชื่อว่าเราเราไปคุยกันใน ในที่ที่มัน เหมาะสมดีกว่านะครับแต่ละคนก็อาจจะไม่อยากให้บอกว่า จุดอ่อนจุดแข็งคืออะไรนะครับนะครับเป็นเป็นเรื่องที่เราต้องเคารพในสิทธิส่วนบุคคลดีกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารนะครับซึ่งผมเองผมก็น้อมรับในแง่ของเอ่อ เรื่องที่ผมอาจจะบกพร่องหรือยังทำไม่ถูกต้องยังทำไม่ดี นะครับผมก็น้อมไปปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ
อย่างรัฐมนตรีประจำสำนักอะค่ะเหตุใดถึงมีถึงมีต้องสามคน แล้วก็ทำไม โยกคุณจักรพงศ์จากรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศมาช่วยที่มาที่รัฐมนตรีประจำสำนักอะค่ะ
ก็อย่างก็อย่างที่บอกครับว่าทีแรกความเข้าใจของผมก็คือว่าพอ ท่านรัฐมนตรีปานปรีเหลือตำแหน่งเดียวใช่ไหมครับก็จะได้โฟกัสมากยิ่งขึ้นนะครับความต้องการของรัฐมนตรีช่วยก็อาจจะน้อยลงไป นะครับแล้วก็ การที่รัฐมนตรี ช่วยจักรพงศ์มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วก็อย่างที่ตามที่ทางท่านผู้สื่อข่าวได้มีการคาดเดาว่าจะมาดูแลทางด้านงบประมาณนี่ก็ใช่เพราะท่านเองท่านเคยเป็นเลขานุการ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใช่ไหมคุณกิติรัตน์ ณ ระนองอยู่แล้วก็มีความชำนาญทางด้านนี้อยู่แล้ว นะครับก็ช่วยผลักดันนโยบายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องเรื่องของงบประมาณเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า งบประมาณปีหกเจ็ดอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าก็เพิ่งมีการผ่านสภาแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งมีการลงพระปรมาภิไธยนะครับทำให้สามารถใช้งบประมาณปีหกเจ็ดได้นะครับถ้าเกิดท่าน พี่น้องสื่อมวลชนทราบดีก็เรายังมีจริงๆแล้วคือห้าเดือนเท่านั้นเองในการใช้งบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นงบประมาณประมาณสาม สามกว่าสามล้านล้านบาทเนี่ยที่ต้องถูกผลักเราไปใช้ภายในเวลาห้าเดือนเนี่ยก็มีความท้าทายในการที่เราต้องเร่ง จัดการเรื่องงบประมาณออกไปให้ได้เร็วๆเพราะฉะนั้นก็ต้องการการ คนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับบ่ายนี้วันนี้หลังจากที่รับเสด็จ พระมหากษัตริย์จากบรูไนแล้วเนี่ยครับท่านสุลต่านแล้วเนี่ยผมก็มีการเชิญทาง ท่านว่าที่ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัย มากับทางด้านคุณแพทริเชียซึ่งเป็นอธิบดี กรมบัญชีกลางด้วยซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ กระจายงบประมาณอยู่แล้วนะครับเพื่อไปพูดคุยกันว่าเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนคืออะไร นะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ยืนยันครับว่าว่าก็จะมีการพูดคุยกันแล้วก็ ก็หวังว่าทุกอย่างจะจบไปด้วยดีครับ
ท่านนายกเราเอ่อมันจะมีแรงกระเพื่อมมากกว่านี้ไหมคะนอกจากกรณีของคุณปานปรีเพราะว่าดูเหมือนมันจะมีกระแสของความแบบไม่พอใจในเรื่องของการสลับตำแหน่ง
ครับก็สลับตำแหน่ง บอกได้ไหมครับว่าเป็นเรื่องของใครกับใครผมจะได้ตอบได้อย่างตรงไปตรงมาผมเชื่อว่าเรื่องของความความความกระเพื่อมความไม่พอใจที่ผมเรียนนะก็ต้องมีเป็นธรรมดาอยู่แล้วมีคนพอใจมีคนไม่พอใจ นะครับคนที่พอใจก็คงไม่ก็คงไม่ไม่ไม่พูดใช่ไหมครับก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วก็ต้องเคารพ กับตำแหน่งที่เข้ามาทดแทนนะครับส่วนคนไม่พอใจก็เป็นหน้าที่ของผมที่ผมจะต้องอธิบาย นะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็ต้องพยายามที่จะหาตำแหน่ง ใหม่ๆหรือว่าหางานที่มารองรับที่เหมาะสม นะครับทำให้ทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นทีมไทยแลนด์เราเป็น เราเป็น ทีมงานที่เรามาทำงานตรงนี้เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
ท่านนายกพูดได้ใช่ไหมคะว่าการทำงานต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดของการทำหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีต่างๆก็คือการทำงาน
ครับ ใช่ครับก็ผมพูดโดยตลอดนะครับผมก็ยึดโยงกับนี้มาโดยตลอดแล้วผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่าน แม้ว่าจะเป็นเก่าหรือว่าท่านว่าที่ใหม่ทั้งหลายนี่ก็ก็เข้าใจอยู่แล้วถึงความเดือดร้อนร้อนใจของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เราต้องมีการใช้ตัวชี้วัดระยะเวลาในการที่เราต้องทำงานให้สำเร็จนะครับเรื่องของการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดโยงกับพี่น้องประชาชนที่ตั้งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ
เสริมรัฐมนตรีช่วยคลัง <coughs> มาอีกคนหนึ่งเนี่ยค่ะ ในการเดินหน้าในส่วนของดิจิทัลวอลเล็ตที่จะต้องรอบคอบ แล้วเห็นว่าสัปดาห์นี้ท่านนายกอาจจะต้องมีการหารือเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
คำตอบสุดท้ายคืออะไรนะครับเรื่องสุดท้ายที่บอก
สัปดาห์นี้ที่จะหารือดิจิทัลวอลเล็ตด้วยหรือเปล่า
ครับบอกว่ามันมันจริงๆแล้วเนี่ยท่านท่านกระทรวงการคลังมีภารกิจเยอะมากอยู่แล้วนะครับแล้วท่านท่านท่านพิชัยเองก็จะควบ จะควบรองนายกด้วยเพราะนั้นเนี่ยมีภารกิจที่ต้องไปดูแลอะไรหลายๆอย่างมีหน่วยงานของรัฐอีกหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานนะครับซึ่งต้องมีการแบ่งปันกันไปทำงานเพราะนั้นเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยผมเชื่อมีงานล้นมืออยู่แล้ว นะครับท่านท่านรัฐมนตรี ว่าที่รัฐมนตรีคนใหม่ท่านเผ่าภูมิเองก็เคยอยู่กระทรวงการคลังมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยในแง่ของทีมงานเศรษฐกิจอยู่แล้วท่านมีความชำนาญงานอยู่แล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าท่านเป็นคนที่มีบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานใหม่การแบ่งงานก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผมก็ให้เกียรติทางด้านทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ